ครับ สวัสดีครับ อยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับครับกะตอนเย็นๆนะครับนี่กะมาปิดบักทัวซอยหน้าเพิ่นนะครับนี่ ทัว กะคำว่าสิไปหารอเบิ่งหน่อไม้นะครับ ไปแกงนะครับน้ำห้วยนะครับ เป็นทอกหน่อไม้ นะครับทัว ไปครับไปเบิ่งน้ำกันว่าสิมีหนอบ่นะครับกะหายากอยู่นะครับ มันยังแรงอยู่ช่วงนี้แต่มันไก่น้ำนะครับ เพื่อนมีหน้าเพิ่นก็ได้ไปอยู่มื้อนั้นหนอสองหนออยู่นะครับ ไปครับไปเบิ่งน้ำกัน ว่าสิมีบ่ นี่ครับมันเป็นกอไผ่หนามนะครับอยู่บ้านเอื้อนไผ่บ้านนะครับนี่ มีน้ำหนามพวกนี้ นี่ครับมีแต่นอจังสินะครับนี่นอตีนเตานะครับนี่ นั่งน้อยๆอยู่นี่ครับ ก็น่าจะเอาอยู่นะครับเดี๋ยวก็หาเราเบิ่งก่อนนะครับนี่ นี่นะครับนอหนึ่ง แล้วที่ซับอะไรนะครับมันหายากครับช่วงมันหนาแรง นี่ครับ เดี๋ยวไปแกงนะครับนี่ ได้เยอะนะครับปอกเปลือกออก เดี๋ยวจะไปซับเอานอเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ครับอีกนอที่เราเห็นไหมเมื่อกี้นะเดี๋ยวซับเอา ฝนตกบ่ค่อยดีปานไหนนะครับบ่ค่อยได้ค่อยออกปานใดนี่ครับ ไปปอกแกงนะครับก็ยังเป็นตะเสียบอยู่นะครับนี่ยังอ่อนๆอยู่ ไปครับเดี๋ยวไปหารอเบิ่งน้ำกันต่อ ครับก่อนนี่ก็บ่มีนะครับรอเบิ่งเลย หกโพดครับนี่ตะหนาม นี่ครับมาเบิ่งบักเดียนะครับเอาไปกินกับแจ่วบองแซ่บใช้ได้นี่ครับ นี่ครับ บักเดีย กินได้นะครับบักเดียนี่ นี่ครับต้น โอ้ดกแห้งครับ เอาไปกินกับแจ่วบองอยู่บ้านกับปลาแดกนะครับเป็นโตนะครับแซ่บคักเลย ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันต่อ โอ้หายเลย โอ้ เขากลางก็ไผ่สิบาท ครับอันนี้ก็ได้จ้าตีนเตานะครับนี่ ห่อนี้หน่อย ไปครับเดี๋ยวไปหารอเบิ้งน้ำกันนะครับเดี๋ยว หลายก่ออยู่นะครับเป็นเป็นห่วยนะครับนี่ เดี๋ยวเคยมาใส่เบ็ดขวดแล้วครับเลาะไปน้ำมันนี่นะครับไปไปเบิ้งน้ำกันต่อ ครับนี่ไผ่มันก็มีหลายไอ้พันธุ์หลายแบบอยู่นะครับอันนั้นจะเป็นไผ่บ้านครับอันนี้ก็ เพิ่นก็ปลูกไว้ตั้งแต่พ่อเพิ่นปลูกไว้นะครับอันนี้เป็นไผ่เหลืองนะครับนี่ อันนี้ก็ไผ่เหลืองเพิ่นปลูกไว้กันมันสุดนะครับกันหน้าสุดลงห้วยนะครับพวก ไปครับเดี๋ยวไปหารอเบิ่งน้ำกันต่อมันก็ได้สามนอนะครับนี่ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับเมื่อคืนฝนตกลมแห้งนะครับตกกับว่าแห้งนะครับฝนก็ได้มีแต่ลมครับก็ไผ่ลมเบิดเมื่อคืน กันดินสุดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขอเสียมันนี่แหละครับ เวลาเนี่ยมันลงมาให้หน้าเนี่ยนะครับยามเฮ็ดหน้ามันบ่ค่อยได้นะครับ ลมลงมา อันนี้เป็นไผ่บงนะครับนี่อันนี้ แต่ว่ามีหนามนะครับแต่เป็น โอ้มีอยู่ครับ นี่ครับนอกับโอ้นอใหญ่อยู่นะครับนี่ ครับนอนี่นอบ่ใหญ่ปานใดนอนี่ โอ้ยนอนี่ไหมครับนี่ ใหญ่เลยข้างในนี่ นี่ครับนอนี่โอ้นี่แกงอยู่นะครับนี่ นี่นอนี่ใหญ่อยู่เดี๋ยวผมซับก่อนครับ เดี๋ยวนอนี่หน่อยก่อนนะครับ โอ้สามนอได้นะครับ โอ้ย นี่ครับ หน่อใหญ่นะครับหน่อไม้พันธุ์นี่ ข้างในนี่แห้งใหญ่ครับครับนี่ อยู่ในหมดว่ะ อืมนี่ครับ อ่อนๆอยู่นะครับ ไปครับเดี๋ยวหารอเบิ้งนี่ครับก่อนนี่หลายอยู่นะครับ ไอ้สามนอล่ะ ครับฝั่งนี้มีสองนอนะครับ แบบนี้นะครับ อืมตอนนี้ออกหลายอยู่นะครับ โอ้ยอ่าเอ้ย โอ้ยสับผาดนะครับ นะครับอยู่ในดินนะครับ สับผาดว่าหันนี่โอ้เสียดายนี่ ครับเบิ่ง ใหญ่แห้งครับนอนนี่ ไปครับเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งน้ำกันอีกเพื่อมันนี่นะ ได้หลายอยู่ครับก่อน ครับมันอาจจะไม่เห็นนะครับอยู่ข้างในครับมันมืด ก็นอนใหญ่อยู่นะครับ อู้จะสับจังสีวะ ครับยากนะ อยู่ลึกนะครับนี่ โอ้ยังอ่อนๆอยู่เลยนะนี่ตีนเต้า นี่ครับนะ โอ้น้ำ ครับ เบิดแล้วครับก่อนนี่โอ้ได้หลายอยู่นะ จังนอนนี่ หกนออยู่นะครับนี่ นี่ครับ ลืมนับเอานะครับนะครับนี่ ที่ซับไปหัน <laughs> สามนอนะครับโอ้ก่อนนี่ออกหลายนะครับ ครับอันนี้คือไม้ไผ่สังไผ่นะครับนี่ ไอ้ที่ผมไปใส่เบ็ดนะครับเบ็ดขั้นนะครับผมเอาไม้ไผ่อยู่นี่เราไปเราขั้นมันเฮ็ดเองนะครับนี่ พวก ขั้นตั้งตรงไม้ตั้งตรงครับพวกนี้แหละ ลำนี้แก เอาเบ็ดขั้นเบ็ดนะครับขั้นขาสะดุ้งก็ได้นะครับผม โอ้ลำงามค่ะครับตรงเลย ไปครับเดี๋ยวไปสรุปน้ำกันนะครับนี่ครับ น้องใหม่ก็ได้ สรุปข้างนอกนะครับมันมืดข้างใน ครับสรุปนะครับก็ได้หลายนะครับนี่จักนอมานี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สิบสองนอนะครับนี่ พอได้แกงอยู่นะครับวันนี้ มาได้กอสุดท้ายแล้วครับอยู่นี่ ได้หลายหน่อย หกเจ็ด แปดไอ้นออยู่นะครับ ครับให้สำหรับมื้อนี้กะ เสียไว้ซ้ำนี้นะครับกะก่อนจะจบคลิปกะขอขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับที่เข้ามาดูมาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นะครับเป็นกำลังใจกัน ครับคลิปไอ้มื้อหน้าที่ไม่คลิปหยังใหม่ๆมาลงให้เบิ่งกะรอติดตามเบิ่งน้ำกันนะครับสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ